ปลื้มใจ ใหม่ดาวิกาสวมชุดเดรสลูกไม้สวยงาม ถือหมอนงานบวชเต๋อ ฉันทวิชช์ ใหม่ดาวิกา งดงามใส่ชุดลูกไม้สีขาว ถือหมอนในงานบวชพระเอกเต๋อ ฉันทวิชช์ แฟนคลับเห็นแล้วยิ้มเลย เรียกได้ว่าเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วต่างยิ้มปลาบปลื้มใจไปตามๆกัน ที่ในวันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 พระเอกอารมณ์ดีเต๋อ ฉันทวิชช์ได้ละทางโลกเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ศึกษาพระธรรมแล้ว บรรยากาศในพิธีบวชเป็นไปอย่างเรียบง่าย มีครอบครัวและบุคคลที่ใกล้ชิดร่วมอนุโมทนาบุญด้วยก่อนหน้านี้ใน IG Story ของเต๋อ ฉันทวิชช์ได้มีการลงภาพขอขมาผู้ใหญ่หลายคน และในล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวใหม่ดาวิกา ก็ได้ลงภาพเมื่อช่วงเช้า ที่เต๋อ ฉันทวิชช์นั้นปลงผม และเธอนั้นก็ได้เดินถือหมอนร่วมอยู่ในขบวนแห่นาค จากนั้นก็เข้าสู่พิธีสงฆ์พระเต๋ออยู่ในผ้าเหลืองอย่างงดงาม และในบรรยากาศของงานบุญนี้แฟนคลับต่างก็ยิ้มปลื้มเช่นกัน เมื่อได้เห็นความงามของนางเอกใหม่ดาวิกา ในชุดเดรสลูกไม้สีขาวสง่างามเต็มเฟรมจริงๆค่ะสำหรับหลวงพี่เต๋อ ฉันทวิชช์เข้าพิธีอุปสมบทตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ณ วัดนางชีโชติการาม หลังจากนั้นจะไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าต่างจังหวัดต่อเลย และได้ฉายาว่าพระฉันทยาโน